กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้านางสาวทรรศนีย์ รัตน์นอก ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงประเด็นท้าทายกันนะคะ ซึ่งข้าพเจ้าทำเรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนเต็มของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยพัฒนาโดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะนะคะ ซึ่งปัญหาที่ข้าพเจ้าพบเจอก็คือนักเรียนชั้นม.1 ของข้าพเจ้า ไม่เข้าใจในเรื่องของการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนเต็ม ซึ่งส่งผลทำให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ทำแบบทดสอบไม่ถูกต้องและได้คะแนนต่ำนะคะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนค่อนข้างต่ำและไม่เป็นไปตามเป้าค่ะ จากปัญหาที่ข้าพเจ้าพบเจอนั้น ข้าพเจ้าก็ได้มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องนะคะ และได้มีการออกแบบมาเป็นชุดแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนเต็มให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของข้าพเจ้าด้วยค่ะ ชุดแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนเต็ม ที่ข้าพเจ้าได้ออกแบบมา ประกอบไปด้วยเนื้อหาความรู้ ใบงาน และสรุปหลักการบวก หลักการลบ หลักการคูณ หลักการหาร ไว้อย่างครบถ้วนเพื่อให้นักเรียนได้มีการศึกษาหาความรู้และทำใบงานได้ด้วยตัวเองค่ะ จากภาพข้างต้นที่ปรากฏนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพของการดำเนินกิจกรรมผ่านชุดแบบฝึกทักษะ เรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารที่ได้จัดเตรียมไว้ให้กับนักเรียนนะคะ นอกจากที่นักเรียนจะได้คิดเลขเร็วแล้ว นักเรียนยังได้มีไอเดียในการตกแต่งใบงานใบความรู้ให้สวยงามอีกด้วย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนชอบและแฮปปี้มากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลลัพธ์ของการพัฒนาความรู้ผ่านชุดแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งนักเรียนทั้งหมด 10 คนนะคะ ได้มีการทำแบบฝึกหัดครบทุกหน้า ระบายสีตกแต่งเรียบร้อย เป็นที่สวยงามเป็นที่พอใจของนักเรียนแล้ว นักเรียนก็จะนำใบงานใบความรู้ทุกแผ่นนะคะ มาเย็บเล่มเป็นชุดแบบฝึกทักษะของนักเรียน เพื่อไว้ทบทวนในบทเรียนครั้งต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาใบงานบางส่วนนะคะ ที่นักเรียนชั้นม.1 ของคุณครูนะคะ ได้มีการจัดทำรวบรวมเป็นรูปเล่มที่สวยงาม และนำรูปเล่มนี้มาส่งให้คุณครูได้ตรวจทานความถูกต้องอีกหนึ่งรอบนะคะ ดังภาพที่ปรากฏนะคะ คือผลลัพธ์ที่เกิดจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ได้มีการฝึกฝนชุดแบบฝึกทักษะ เรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนเต็ม อย่างเข้าใจถ่องแท้ จึงทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทำแบบทดสอบหลังเรียนได้คะแนนออกมา ยอดเยี่ยมเป็นที่น่ายินดียิ่งนักค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดคือการสรุปประเด็นท้าทายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ